อ่าครับมื้อนี้ครับเป็นมื้อที่สองแล้วครับ ครับที่ผมมาขนปลาครับปลาไส้งามครับ เล่นสองหาครับเล่นสองหาได้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิเอาไปส่งพุ่นละครับบ่อบ้าน บ้านเชียงใหม่ครับ ทางอำเภออ่า โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้เฮามาขน ปลาไปนี่ครับใส่งามครับนี่ นี่ครับ มีแต่ใส่งามๆเลย สำหรับพี่น้องนักกีฬาตกปลาครับถ้าเพิ่นเปิดมือใดก็ ครับ อย่าลืมไปเล่นครับนี่ครับปลาสวายครับ เพราะว่าตอนนี้ครับเพิ่นสูบลงใกล้จะหมดแล้วครับ ครับ สูบลงใกล้หมดแล้วครับ ก็สิฝากคลิปไปหาพระยตั้นอีกรอบต่อไปครับ รอบต่อไปว่าเราสิเอาบ่ครับ เราสิเอาบ่เพราะว่าเราสิเปิดแมตช์แสนอยู่นะครับ ครับเราสิเปิดแมตช์แสนอยู่ครับ นี่ครับหาเอาครับ ภายในเร็วๆนี่ครับเพราะว่าเพิ่นสูบ เพิ่นสูบน้ำครับเพิ่นสูบน้ำ ครับ เพิ่นสูบน้ำออกนี่ครับมันสิบกเมื่อแล้วนี่ครับ ครับ มัน มันบกลงหลายแล้วครับ นี่ อ่า อ่าบ่เอาครับทั้งผู้เพิ่นรับเหมา เพิ่นก็สิ เอาขายตลาดครับเพิ่นก็สิเอาขายตลาดไปหั่น ครับไปเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังประมาณนั้นแหละครับผมมันหายากอยู่ ปลาสวายนี่ครับ จังหวะที่สีได้ก็เฝ้าเอาเด้อครับ ครับสิฝากคลิปนี้ให้ป้าตั้นพิจารณาอีกครับ ครับ
ขอนแก่นฟิชเชอรี่เขามานี่จากแล้วเด้อ
เพราะว่าขอนแก่นฟิชเชอรี่นี่ มันเหมิดครับบ่แม่นว่ามันลากบ่เข้าเลยครับ มันเหมิดครับมันเหมิด มันใหญ่บ่ทันครับ นี่อ่าเล่นปลา สองจุดห้า บ่ได้เราก็ไปเล่นปลาสามกิโลก็ได้ครับเพราะว่าเป็นปลา ปลาไส้นี่ตลอดเลยครับ ปลาไส้นี่หลายครับ ครับ หมื่นสามหัวนี่ก็ต้องมีปลาสามกิโลแล้วครับ หัวหนึ่ง มันจึงได้รุ่นครับปลาสามกิโลนี่ก็ติเตะกัน เฮ็ดดีๆก็ได้สามครับเฮ็ดบ่ดีก็สองกัว ครับ ปลางามครับปลาสดดีครับ โอ้ห้องอ้วกอ้วกด้วยครับ มือนี้เสียวไปให้ พวกละครับบ่อที่เป็นเสาไม้ครับอยู่ทางบ้านเชียงใหม่นี่ครับ หนึ่งรถครับ คอยเท่เด้อ มัน
จะยี่สิบหกแล้วนะ
มันพกมันพกอาวุธนำครับ มันพกอาวุธนำ มันจะเอาเอาเข่งอีกเข่งหนึ่งมาไว้เรา
เออสลับกัน
เออสลับกันเลย
งั้นมันหุ้มบับอยู่
อืม
อยู่กับป้า
ครับ
เอาโน่โน่เห็นไหม
นี่ ปลานี่บ่ได้ตัวใหญ่ดอกครับ ครับ
เอาไปทางหลังมัน
ผู้เพิ่น ผลให้ผมก็บอกว่าคอยว่างครับคอยว่างเพราะว่า อ่าปลามันมันมีคมครับมันมีคมมันพกมีดสามดวง ครับ คอยว่างครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการแท่งกันเกิดขึ้นครับเลียดสะเลยครับ อ่า
ส่วนน้องก็จะนอนที่ตั้งกล้อง
ฉะนั้นครับ ปลาตันครับ เบิ้ง ครับเบิ้งใส่ปลาแล้วโทรมาหาผมครับเพราะว่า เพราะว่าผมสิได้ไปเอาปลาเจ็ดมาลงบ่อผมคือกันครับ อ่า ถ้าโอเคสำหรับ อ่าใส่ หมู่นี้ได้ครับมื้ออื่นผมไป ครับผมไปส่งให้ครับ ถ้าบ่โอเคผมสิไปเอาปลาอยู่ทางไกลครับมา ครับมาลงล่อแมทแสนของผมครับ นี่ ปลาสมุนี่หลายครับ เอาเอาเข่งเอาเข่งนี้ เอาเข่งนี้มาว่าง ครับจับไปถาไปเลยครับ โอเคครับ
สองสี่เนาะ